สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้มาเล่าความโก๊ะของตัวเองให้เพื่อนๆฟัง ร้อนมาก ร้อน ร้อนจริงๆ วันนี้ตื่นแต่เช้าเนาะ แต่ปรากฏว่า มีนัดเยี่ยมชม Google ประเทศไทย แต่ปรากฏว่ามาถึงที่นัดหมายสายไปนิดนึง เพราะขับรถหลงค่ะ ขับรถหลง อืม แทนที่จะมาทาง ทางสุขุมวิทเนาะ ถ้าสมมติว่าขับรถมาทางสุขุมวิทเนี่ย เราสามารถที่จะเลี้ยวเข้า ออฟฟิศเขาอยู่ ตึกเขาอยู่หัวมุมพอดี หัวมุมวิทยุ ก็จะเลี้ยวเข้าไปพอดี แต่ด้วยเรามาตาม มาตามแมปของเขาอะค่ะ เลยทำให้เรางงมาตามแผนที่ของเขา แผนที่ที่เขาส่งให้เรา ก็เลยหลงไปไกลเลย ปรากฏว่าพอเรามาทาง พอลงทางด่วนปุ๊บ ลงทางด่วนปุ๊บ ตัดเข้ามาทางไหนนะ เอ่อ ตัดเข้ามามันไม่สามารถที่จะเลี้ยวเข้ามาในสุขุมวิทได้ เลี้ยวซ้ายได้ มันก็ตรงไปเลย ตรงไปทางสวน หลังสวนค่ะ ตรงไปทางหลังสวน จากหลังสวนเลี้ยวซ้ายอีกทีหนึ่ง พอสุดถนนด้านซ้ายเป็นธนาคารกรุงศรี ซึ่งออฟฟิศอยู่ด้านซ้าย แต่มันกลับขวาหรือยูเทิร์นไม่ได้ มันก็เลยไม่รู้จะทำยังไง เราก็เลยตัดสินใจไปเลี้ยวซ้ายไปตาม เลี้ยวซ้ายไปตามทางค่ะ เลี้ยวซ้ายไปตามทาง ขวามือก็จะเป็น เอ่อ ศูนย์การค้า แอมบาซี ศูนย์การค้าใหญ่ แล้วก็เลยตัดสินใจเข้าศูนย์การค้าตรงนี้พอดี ก็ถือว่าเป็นโชคดี แอบเอารถไปจอดที่นั่นค่ะ แอบเอารถไปจอดใต้ดินชั้น บี สอง แล้วก็กว่าจะหาทางขึ้นมา ก็คือขึ้นมาชั้นใต้ดิน เอ้ยไม่ใช่ชั้น G จากชั้น G ถามรปภ.เนาะ เขาก็บอกว่าให้เดิน Walk in ขึ้นไปใน ทางเชื่อม ทางเชื่อม พอเราออกจากห้างไปปุ๊บ เราก็จะมองเห็น ฝั่งตรงข้ามเยื้องๆเนี่ย เป็นตึกที่เราต้องการจะไป ก็คือเป็นตึกของที่ Google อาศัยอยู่ ที่ตั้งของ Google แล้วก็เดินไป จริงๆแล้วการได้รับเชิญ เราก็ถือว่า ถึงแม้ว่าจะเป็นการสุ่ม หรือจับฉลาก เราก็ดีใจแล้วค่ะ ที่ได้รับเกียรติตรงนี้ถือว่าโชคดี พอเข้าไปเจอคุณอังปุ๊บ เห็นมีสองคน ผู้ชายสองคน แต่คุณอังจำได้ เพราะว่าเข้าไปร่วมกิจกรรมบ่อย แล้วก็บอกว่า อ่ะ แล้วท่านอื่นๆเขาบอกว่า ไม่มี มีแค่สองท่าน คือสองช่องเท่านั้น น้องอีกช่องหนึ่งก็คือ เขามาจากพิจิตรมาตั้งแต่เมื่อคืน ดูสิต่างจังหวัดต้องมารอ แต่คนในกรุงเทพนะหลงทางค่ะ หลงทาง พอขึ้นแลกบัตรอะไรเสร็จแล้ว คุณอังก็พาเยี่ยมชม พาเยี่ยมชม เอ่อ ออฟฟิศของ Google ออฟฟิศจริงๆเขาอยู่ชั้นที่สิบสี่ พาไปชั้นที่สิบ ที่สามก่อน ซึ่งเป็นโซนที่เป็นชั้นที่เปิดใหม่แล้วก็เป็นโซนใหม่ แนะนำห้องต่างๆ แล้วก็แนะนำ เอ่อ ตัวหนังสือของ Google เขาออกแบบได้ดีมาก ถ้าเรามองจากทางนี้เข้าไปเนี่ย เขาจะเขียนคำว่า Google แต่ถ้าเราเดินแล้วก็มองย้อนกลับมาก็จะเป็นอักษรคำว่าสวัสดี ออกแบบได้สวยงามจริงๆ ออฟฟิศสวย สวยทุกห้องเลย แล้วหลังจากนั้นก็พาไปร้านกาแฟ ซึ่งเป็นร้านของ ของ Google เอง มีไว้บริการพนักงานค่ะ เครื่องดื่ม ขนม ทานฟรีค่ะ แขกก็ทานฟรีเหมือนกัน แล้วต้อยก็เลยเลือกที่จะทาน เขาจะมีเครื่องดื่มที่พิเศษของแต่ละ พิเศษของ ของแต่ละวันนะคะ ของแต่ละอาทิตย์ ก็เลยมันมีหกเมนูเนาะ ก็เลือกสักเมนูหนึ่งค่ะ ก็ไปนั่งทาน ทานด้วยกัน เสร็จแล้วก็ดูห้องประชุมแต่ละห้อง ห้องประชุม Google ใหญ่อลังการจริงๆ แต่ว่าในห้องประชุมเขาไม่อนุญาตให้เราถ่ายคลิปหรือถ่ายรูปได้ แต่ในห้องประชุมเนี่ยค่ะ เขาจะเรียบ เรียบสนุกถนนสุขุมวิท เราสามารถที่จะถ่ายวิวของถนนสุขุมวิท แล้วก็จะเห็นรถไฟฟ้าวิ่งไปวิ่งมาสวนกันมา สวยงามค่ะ ประทับใจจริงๆ คุณอังน่ารักมาก แล้วหลังจากนั้นก็พาขึ้นไปออฟฟิศชั้น สิบสี่ ก็นี่ค่ะ ได้เป็นของที่ระลึก YouTube Short YouTube Short เป็นกระเป๋าอเนกประสงค์ค่ะ สวยงามมาก เป็นผ้าดิบ หนาค่ะ หนาแล้วก็ใหญ่มาก ได้คนละ ใบ หลังจากนั้นก็ไปทานอาหารค่ะ ไปทานอาหารร่วมกับ พนักงานคนอื่นๆ แล้วก็ เขามีงานอีกกลุ่มหนึ่งเนาะ อีกกลุ่มหนึ่งก็ใหญ่เหมือนกัน ทานอาหาร ก็บริการตัวเองค่ะ มีหลากหลายอาหารอร่อยทุกอย่างเลย ย่าต้อยก็อย่างละนิดอย่างละหน่อยเนาะ หลังจากทานอาหารเสร็จแล้ว ก็เป็นเสร็จพิธีค่ะ ก็ใช้เวลาประมาณจาก สิบโมงครึ่งถึงเที่ยงครึ่ง นี่ นี่คือระยะเวลาที่เยี่ยมชม แต่เราก็เกินเวลานิดหนึ่ง แล้วก็คิดว่าน่าจะได้เจอกันอีกครั้งหนึ่ง ก็คือตอนที่เขาจะเชิญสัมมนา ที่สยามสแควร์วัน วันที่ สิบแปด เดือนหน้าค่ะ ก็คงจะ มี YouTube หลายๆช่องที่ได้รับเกียรติ รับเชิญให้เข้าร่วมสัมมนาในวันที่ สิบแปด เดือนหน้า ย่าต้อยก็จะไปเหมือนกัน มาเล่าให้ฟังถึงความโก๊ะว่าอยู่ในกรุงเทพก็หลงทางได้ เส้นทางที่เราเคยใช้แต่เราไม่ได้ใช้หลายปีแล้ว ห้าหกปี มันวันเวและอีกอย่างตรงนี้ตึกเนี้ยเรายังไม่เคยขึ้นไปเลย เล่าให้ฟัง สนุกสนุกให้เพื่อนมาฟัง กลับแล้วค่ะ หลังจาก ไหนๆออกมาแล้ว ออกจากบ้านมาแล้ว ออกจาก Google มาแล้วก็เลยตัดสินใจว่าเราก็น่าจะมาบริจาคโลหิต เพราะไม่ได้บริจาค หลายเดือนมากๆ ตั้งแต่กุมภาเราควรจะมาตั้งแต่ต้นปี เราก็ไม่ได้มา แล้วก็เลยถือโอกาส มาวันนี้คนไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะ แป๊บเดียวก็ เต็มแล้วเลือดที่บริจาค เลือดคงอั้น เพราะไม่ได้มานานมากๆ ร้อนอากาศร้อนค่ะ เปิดแอร์เสียงดังนิดนึง แล้วหลังจากนั้นก็ คิดได้ว่า เอ๊ะ เราไปตัดแว่นดีไหม มาบริจาคโลหิตเนี่ยก็เกือบจะร้อยครั้งละ แต่ยังไม่เคยไปวัดสายตาของสภากาชาดเลย ปรากฏว่าพอไปถึงสามโมงสิบห้า เขาปิดแล้ว เขาตรวจสายวัดตรวจสายตาถึงแค่ บ่ายสามโมง ตอนเช้าถึงสิบเอ็ดโมง ให้มาวันธรรมดาก็คงไม่มาแล้ว นอกจากว่าจะมาในช่วงเช้าในอีกหกเดือนต่อ ต่อไป ตรงนี้คนมาแล้วก็เวียนออกไป สำหรับที่จะมาบริจาคโลหิตเท่านั้น ที่จอดรถมันจำกัดค่ะ เดี๋ยวเรากลับบ้านไป ก็ไป ทำคลิป ต่อ บรรจุ กระเทียมดำต่อค่ะ ตอนนี้ย่าต้อยมีผลิตภัณฑ์เป็นของตัวเองแล้วค่ะ จะได้ทำกระเทียมดำนะคะ ใครสนใจสั่งได้ค่ะ อ้าวไปไหน บริจาคเลือดด้วยแล้วก็ไปที่นุ่นด้วยอะอะไรนะ แว่นตาแต่ปรากฏว่า มันไม่ทัน มันน่าจะเกินเวลาค่ะ น่าจะเกินเวลา เพราะว่าตรงนี้สามชั่วโมงเนี่ย เฉพาะ หรือสำหรับคนที่บริจาคโลหิตเท่านั้น เขาถามว่า บริจาคหรือเปล่าใช่ ก็ยกนิ้วให้เขาดู ยกนิ้วให้ดูว่าโอเค เราก็จะไม่ได้เสียเงิน ค่าจอดรถ วิทยุ ไม่ใช่อันนี้อังรีดูนังค่ะ ทางนิดนึง ไปเลย กับทางพระรามสี่ค่ะ ไม่ได้ออกมาไลฟ์นานมากๆเลย อยากจะ ขึ้นเวทีไลฟ์เหมือนกัน ก็เอาไว้ไปแจมยายหนูบ้าง หรือคนอื่นบ้าง เพราะว่า เอ่อ เรามานั่งแช่หลายๆชั่วโมงเนี่ย บางทีเวลามันก็ไม่ได้ เพราะตอนนี้ย่าต้อยต้องทำ หน้าที่ของกรรมการ ของสหกรณ์ออมทรัพย์ด้วย เพื่อนๆไปไหนกันหมด ด้วยความที่ว่าเราไม่ได้ เปิดไลฟ์มานาน เพื่อนๆก็ ไม่รู้เนาะ พอไม่รู้ก็ไม่เป็นไรค่ะ เอาไว้มาดูย้อนหลัง เป็นเพื่อนย่าต้อยค่ะ ตอนนี้ขับรถกลับบ้านแล้ว หลังจากหลงมา ตั้งแต่ช่วงเช้า ขากลับนี่รับรองไม่หลงค่ะ จากสภากาชาดไทย กลับไปสุขุมวิทร้อยหนึ่งทับหนึ่ง เมื่อเช้าหลงเพราะว่าเราไม่รู้ตำแหน่งของสถานที่ เกรงใจคุณอังแล้วก็น้อง บอสมาก น้องก็มาจากพิจิตรเลยค่ะ ช่องอะไรไม่รู้ กิจกรรมดีๆของ YouTube Short ให้ดูทางไปก่อนนะคะ ให้ดูเส้นทางว่าเป็นยังไง อืม อังรีดูนังค่ะ กำลังจะ ไปพระรามสี่ ปกติ เวลาจะได้มาบริจาคโลหิตเนาะ ก็ไลฟ์ทุกทีแหละค่ะ สิบสี่นาทีแล้ว สวัสดีค่ะ อยู่กับย่าต้อยค่ะ วันนี้มาเยี่ยม ชมออฟฟิศ Google ประเทศไทยเสร็จแล้วก็ต่อที่ บริจาคโลหิตค่ะ ดูหน้าย่าต้อยไปก่อนเนาะ เพราะว่าถ้าดูถนนตอนนี้ถนนรถติดค่ะ เราไม่ค่อยได้ขับรถไปไหนมาไหนบ่อยเหมือนกับตอนที่เราทำงานประจำ ตอนนี้เราจะออกจากบ้านก็เฉพาะที่ อ่า เรามีประชุม หรือเราจะต้องออกไปทำ ซี เอส อาร์ ข้างนอก ก็ถึงจะออกมา ได้ไหมเนาะ ไม่ได้ เออ ขอไปด้วยคนได้ไหม ขอไปด้วยคนได้ไหม ขอบคุณครับ พูดถึงว่าวันนี้เนาะ ตื่นเต้นตั้งแต่ออกจากบ้านลุ้น ตัดสินใจผิด <laughs> ถ้ามาทางธรรมดาก็ไม่หลงละ ขึ้นทางด่วนคิดว่าจะเร็ว ไม่เร็วค่ะ รถติดบนทางด่วน ตอนแรกแนะนำให้เราบอกให้ลงคลองเตย แต่พอจะลงคลองเตย มันเปลี่ยนมาเป็นเพลินจิตเฉยเลย รถเยอะทุกวันเลยเนาะ รถเยอะทุกวันเลย คิดถึงเพื่อนๆนะ ไม่ได้ไลฟ์นานแล้วอะ ไม่ได้ไลฟ์เป็นปีเลย นอกจากขึ้นไปแจมเพื่อนก็ไม่ได้ขึ้นแจมสักเท่าไหร่ แจมก็ไปแจมยายหนูนานๆที ตอนนี้เวลาทั้งหมดไม่ได้แค่นั่ง ทำคลิป หาคลิป แต่จะได้มีกิจกรรมเพิ่มค่ะ ทำ ซี เอส อาร์ ของสหกรณ์บ้าง เปิดอบรมสัมมนากระเทียมดำบ้าง และต้องมาทำกระเทียมดำ จำหน่ายมีแบรนด์เป็นของตัวเองแล้วนะคะ ดีใจดีใจ คุยกับน้องอยู่เมื่อวาน วันก่อน บอกตอนนี้ทำกระเทียมดำได้ขายกระเทียมดำเนาะ แล้วก็ทำมีสติ๊กเกอร์แบรนด์เรียบร้อยแล้วก็เอาไปฝากขาย ส่วนหนึ่งก็เพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศสั่งซื้อแล้วก็หิ้วกลับไปเอง ถ้าในประเทศก็ส่งไปรษณีย์ให้ค่ะ อย่างบางคนที่อยู่ในองค์กรหรือมาสหกรณ์ก็สามารถที่จะซื้อผ่านสหกรณ์ผู้ปฏิบัติงานสหกรณ์เล็กได้ เอาไปชิมว่ารสชาติเป็นยังไง แต่ถ้าใครไม่อยากซื้อทาน ก็เข้าไปดูคลิปของย่าต้อยทำได้ ย่าต้อยทำได้ by pp คลิปแนะนำค่ะ กระเทียมดำ วิธีทำกระเทียมดำง่ายๆ ใครๆก็ทำได้ สิบสอง นาทีเนี่ย สามารถทำได้เลยนะ ถ้าดูแล้วดูให้เข้าใจ ทำทานในครอบครัวนี่ก็มีประโยชน์มากๆเลย เพราะประโยชน์ของกระเทียมดำเทียบกับกระเทียมสด กระเทียมสดหนึ่งเดียวเนี่ย พอเป็นกระเทียมดำปุ๊บ มันเพิ่มคุณค่า สิบสาม เท่า ช่วยหลายๆทางเลย ช่วย คอเลสเตอรอล หรือไขมันในในเลือด ลด ลดบรรเทาเบาหวาน มีสารต้านอนุมูลอิสระ ทำให้ผิวพรผิวพรรณอ่อนวัยอ่อนเยาว์หรือชะลอวัย บำรุงหัวใจ บำรุงระบบประสาท ทำให้ระบบโลหิต หมุนเวียนได้ดี ทานได้ทุกวัยค่ะ ตั้งแต่เด็กถึงผู้ใหญ่ การรับประทานตื่นเช้าขึ้นมาก่อนอาหารเนี่ยค่ะ ตอนท้องว่าง หนึ่งเม็ดถึงสี่เม็ด เคี้ยวเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็ดื่มน้ำ อร่อย หวาน ทานง่าย รสเผ็ดหายไป ความฉุนหายไป เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หวาน หนึบเหมือนลูกพรุนเลย ทำได้ง่ายๆ ได้เปิดอบรมเนาะ วันที่สิบสองเดือนหน้าเนี่ยค่ะ วันที่สิบสองเป็นรุ่นที่สอง อีกครั้งหนึ่งสำหรับปีนี้ เพราะว่าเห็นว่ามีประโยชน์ มีประโยชน์ต่อ คนทั่วไป ก็เลย เปิดอบรมให้กับสมาชิกสหกรณ์ค่ะ เฉพาะสมาชิกสหกรณ์เท่านั้น เราซื้อเขาเราว่าแพง พอเราทำทาน ถ้าเห็นเวลานาน ก็จะคิดว่าไม่แพงเลย ใช้เวลาอบและบ่มในอุณหภูมิที่ต่ำ ในเวลาที่เหมาะสม ระยะเวลา สามร้อยหกสิบ องศา หรือ สิบห้า วัน ไฟวอร์มเท่านั้น เสียบปลั๊กปุ๊บก็จะเป็นไฟวอร์มนะคะ เปิดไปเลย สิบห้า วัน พอครบ สิบห้า วันหรือ สามร้อยหกสิบ ชั่วโมง แกะชิมดู เขาอาจจะมีฉ่ำบ้าง ถ้ามันยังฉ่ำเราอยากจะให้แห้ง เราก็ต่อ สามวัน สามวัน แล้วก็มาดู พอแห้ง เอ่อ แห้งถูกใจแล้ว เราก็ ดึงปลั๊กออก เอากระเทียมออกมาผึ่ง ผึ่งแดดนะคะ แดดจัดๆเนี่ยค่ะ หนึ่งวัน ถ้าไม่มีแดด ก็สามารถที่จะ ผึ่งลมในบ้าน หรือบางทีฝนตกเนี่ย มันครบพอดี แล้วก็เอาไว้ในบ้าน ตรงที่โล่งๆ เปิดพัดลมก็ได้นะคะ แต่ถ้าเปิดพัดลมเนี่ย เอ่อ เศษของ เปลือกกระเทียม ที่เขาแห้งแล้วก็กรอบอะค่ะ เขาก็เป็นชิ้นเล็กๆ มันก็จะฟุ้งกระจายเต็มพื้น เพราะฉะนั้นก็ต้องหาที่ที่สามารถที่จะเป่าแล้ว เก็บกวาดได้ง่าย ถึงไม่แนะนำให้ใช้พัดลม ตากแดดดีที่สุด หนึ่ง หนึ่งแดด หนึ่งวัน จัดๆ เสร็จแล้วก็หลังจากนั้นก็เอามาเก็บในภาชนะ จะในขวดหรือพวกทัพเปอร์แวร์ล็อกๆ เก็บไว้ในอุณหภูมิปกตินี่แหละค่ะ พอจะทานแล้วก็แกะออกมาทาน หรือเราจะไปให้พ่อแม่หรือเด็กทาน แล้วก็แกะ แกะใส่ขวดโหล แล้วก็พอจะทานก็ใช้ส้อมเล็กๆ จิ้มขึ้นมาทานก็สะดวกดีค่ะ เด็กๆก็ชอบค่ะ เพราะรสอร่อย ยี่สิบกว่านาทีแล้ว เดี๋ยวอีกสักนิดนึงนะคะ เผื่อใครเข้ามาดูความโก๊ะของย่าต้อย อยู่กรุงเทพก็หลงกรุงเทพ บางทีเราไปต่างจังหวัดเนี่ย เอ่อ รถมันไม่แน่นเนาะ มันไม่แน่นและติดกันขนาดนี้ บางทีเราก็ มันก็ยังโล่งๆ มันก็ยังพอมี พอหาเส้นทางได้ มันไม่ต้องรีบอะค่ะ ไม่ต้องเร่ง รีบเร่ง ขับไปเรื่อยๆ แล้วก็มองทางไป อ่านป้ายไป แต่อันนี้บางทีพอไฟเขียวปุ๊บ มันเร่งเร่งเร่ง อ่านไม่ทันค่ะ อ่านป้ายไม่ทัน ถ้าไม่หลงก็ไม่ใช่ย่าต้อยเนาะ อยู่กรุงเทพก็หลงกรุงเทพนี่แหละ ไม่ต้องไปหลงที่ไหนเงียบเหงาเนาะ คนเข้ามาดู มาดูว่าจะได้เล่าอะไรให้ฟัง พูดอะไรให้ฟัง พูดถึงความโก๊ะของตัวเองนี่เอง รถติดมาก อืม นี่ค่ะ ใบไม้ปลิว แต่มองไม่เห็น ใบไม้ปลิว ผ่าน ผ่านกล้องแต่มองไม่เห็นค่ะ ใบไม้ใบเล็กๆ ปลิวเต็มถนนเลย มันฝนจะตกหรือเปล่าขนมกับน้ำดื่มหลังจากบริจาคโลหิต เขาบอกว่าให้ดื่ม ให้ดื่มน้ำหรือดื่มนมชดเชยเลือดที่เราเสียไป ได้ทั้งนม น้ำผลไม้ น้ำผลไม้ก็ไม่ค่อยได้ทานนะคะ มันมีน้ำตาลเนาะ มีนม แล้วก็มีกาแฟ ติดไฟแดงนานไปหน่อย เดี๋ยวเราต้องขึ้น ขึ้นสะพานข้าม ตรงบ่อนไก่ สะพานข้ามเราต้องข้าม เดี๋ยวนะ ต้องไปทางขวา ให้มันพ้นเส้นทึบ แถวนี้ต้องระวังนะคะ แถวบ่อนไก่นะคะ ถ้าเราจะข้าม ระวัง ข้ามเลนเนี่ยค่ะ ถ้าเราจะข้ามเลน ขอให้มีรอยจุดปัก ไม่อย่างนั้นเราจะถูกปรับไปถึงบ้านเลย ขนาดว่า เส้นทึบเนี่ย อยู่ ปลายล้อหลังนิดเดียวค่ะ ยังถูกปรับเลย มีจดหมายไปถึงบ้าน หลังจากขึ้นสะพานเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็ต้องเบี่ยงซ้ายแล้วล่ะค่ะ ไม่ได้มาแถวนี้นานมากๆ ไปสู่ ดูวิวถนน เปิดเพลงก็ไม่ได้เนาะ ติดลิขสิทธิ์อีก ไม่งั้นเราก็ต้องเปิด เข้าไปเปิดเพลงของ YouTube แล้วก็เอามาโหลดไว้ก่อน แล้วก็เปิดในขณะที่ เราไลฟ์ ก็ยังไม่เคยทำสักที เดี๋ยวอีกประมาณสามนาทีก็จะออกแล้วค่ะ ด้วยความที่ว่าเราไม่ได้ไลฟ์มานาน เพื่อนๆก็ไม่รู้ว่าเราไลฟ์กันหรอก เราไลฟ์หรอก เพราะวันนี้เป็นวันทำงานด้วย โหน้องบอสมาจาก พิจิตรขับรถมา พักฝั่งธนแล้วก็นั่งรถ นั่งรถ บี ที เอส ต่อมา แล้วก็อยู่ในกรุงเทพด้านขับรถมา ส่วนหน้าหน้า <laughs> หลงซะเลย วันนี้มาทานข้าวที่ Google โชคดีอะไรขนาดนี้ ยี่สิบเก้า นาที สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ ที่เข้ามาก่อนหน้านี้ หรือจะเข้ามาชม มาดูย่าต้อยเล่า หลังจากปิดไปแล้ว ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขในทุกๆวันไม่ว่าจะทำอะไร ทำ YouTube ก็ขอให้ปังปังปัง มีธุรกิจก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองรวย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  มีความสุขนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ